ก็สวัสดีครับผมพบกับเปาชาวนาอีกเช่นเคยนะครับผม จานนอนอีกแล้วครับ สายลิ้นครับตัวนี้ ไม่รู้เวลาชอบเลียไม่เข้าใจเหมือนกัน วันนี้ก็มีงานครับของพ่อตาครับสามสิบไร่ ไกลจากบ้านเราหน่อยครับ วันนี้ผมจะเอาไปสองคันนะออกหมดเลยครับวันนี้นู่น อาจารย์เวาครับ นั่งทำอะไรนะ
ตัดตัดสีแล้วถุงมือ
โอเคครับขอติดตามชมไม่ได้เอาออกไปเติมมันดิ เสร็จแล้วกูดูแล้ว น้ำมันน้ำมันนี่เราต้องเช็คทุกวันครับน้ำมันเครื่องนี่สำคัญครับกองนี่เป่าทุกวันครับ หลักๆ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวจะเอารถไปส่งก่อนถ้าถึงไงเดี๋ยวถ่ายชมอีกทีครับ แล้วก็มาถึงนาเรียบร้อยครับลงเกี่ยวไปแล้วพอดีไม่ได้ถ่ายชมครับ พอดีมันยุ่งครับทางมันแคบเลยไม่ได้ถ่าย เพราะว่าฝนจะตกด้วยครับอากาศไม่ค่อยดี นะครับมณฑลนะครับ มณฑลเสื้อเขียวครับแล้วก็ อาจารย์เจาะครับ สามสิบไร่ครับได้ไปสี่อุ้มแล้วแต่ยังไม่เต็มนะ หญ้าเยอะครับ เดี๋ยวจะถ่ายข้าวให้ดูครับ นี่ครับคู่หูผมอาจารย์เหว่า เมื่อเช้าเกิดเหตุการณ์ครับเด็กใหม่เล่นซะแล้วครับ นะครับ หัวจรวดหักครับ เด็กใหม่ครับเด็กมนเล่นก็แล้วครับ อะไรไม่มีด้วยครับ บ้านก็อยู่ไกลครับ แต่ดีนะเกี่ยวขาดครับเพราะว่าอาศัยใบใหม่ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อครับ อ่าแกครับอาจารย์มน โฆษณาโฟทีแก้ว
แต่ยังแต่ยังไม่แดงแต่ยังไม่แดง
เอาไม่ล้มยาก
อาจารย์ว่าไงโฟทีว่าไง
ยากล้มยาก
ผมอยากว่างั้น
สู้ได้อีกห้าฝนน่ะ
เกี่ยวข้าวนะ
อืมวันนี้วันที่เท่าไหร่สิบสี่
อืม สิบสี่
เอ้ยเอ้ยสิบเอ็ด ถึงวันที่สิบห้าอีกสี่วันน่ะได้อีกสี่ฝนน่ะวันละหนละหนละหนวันที่สิบห้าเปิดเลยเราจะดูล้มไม่ล้มอ่ะ
สิบห้านี่เจอกัน
สิบห้าเกี่ยวแน่นอน
ใครเป็นคนตะคอย
เปลี่ยนให้อาจารย์เหว่าขับอีกแล้วครับ นี่ครับอาจารย์น็อตลีลาครับมัวแต่วนวนผมเต็มก่อนไปแล้ว แต่เกี่ยวงี้ไม่ทันฟ้าทันฝนครับ ต้องเกี่ยวเป็นอันๆครับ แต่มัวแต่วนเรียบร้อยครับฝนตกก่อน สำหรับผมนะสำหรับทีมงานผมนะแต่ทีมงานอื่นผมไม่รู้ นาเขาเป็นสี่เหลี่ยมครับมันเทได้สองหัวแต่มันไกลครับ อาจารย์น็อตกับอาจารย์มนครับ ความเหมือนที่แตกต่างครับ ก็ใส่คันละประมาณ ห้าอุ้มหกอุ้มนะครับ เต็มมั่งไม่เต็มมั่ง ก็เหลืออีกหน่อยก็จะเสร็จแล้วครับ แปดเก้าไปได้จ้าเยอะๆ ก็ยังไงขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วครับจะเอากลับสวงแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจให้เราครับ สวัสดีครับ